ในร่างกายของคนเรามีเซลล์ประสาทจำนวนมาก ส่วนใหญ่จะทำหน้าที่เกี่ยวกับการรับรู้และการตอบสนอง แต่ละเซลล์จะมีการเชื่อมโยงกับเซลล์ประสาทอื่นๆ เป็นพันๆเซลล์ ซึ่งเซลล์ประสาทจะมีส่วนประกอบคือ นิวเคลียส เดนไดรต์ โดยทั้งสองอย่างนี้เรียกรวมกันว่า cell body แอกซอน ชวานเซลล์ Node of Ranvier เยื่อหุ้มไมลินชีท แอกซอนเทอร์มินอล ซึ่งเราจะมาซูมดูภายในแอกซอนกันนะคะ เพราะว่าการเกิดกระแสประสาทภายในเซลล์เกิดขึ้นในแอกซอนค่ะ ซึ่งนี่คือภายในแอกซอนนะคะ โดยเราจะแทนโพแทสเซียมไอออนด้วยสี่เหลี่ยม และแทนโซเดียมไอออนด้วยวงกลมค่ะ โดยนี่คือภายนอกเซลล์ และนี่คือภายในเซลล์ค่ะ เราจะสามารถวัดค่าความต่างศักย์ไฟฟ้าระหว่างภายในและภายนอกเซลล์ประสาทได้ค่าประมาณ -70 มิลลิโวลต์ เนื่องด้วยภายในเซลล์มีกรดนิวคลีอิกและโปรตีนค่ะ ซึ่งเราจะซูมเข้ามาดูภายในเมมเบรนกันนะคะ โดยเราจะพบประตูทั้งหมด 2 แบบ ตัวปั๊มอีก 1 แบบ ซึ่งนี่คือประตูของโพแทสเซียม แทนนี่เป็นประตูของโซเดียม และแทนนี่เป็นโซเดียมโพแทสเซียมปั๊ม ตรงนี้จะเป็นภายนอกเซลล์ ตรงนี้จะเป็นภายในเซลล์ ซึ่งจะเห็นได้ว่าภายในเซลล์มีโพแทสเซียมไอออนมากกว่า และภายนอกเซลล์มีโซเดียมไอออนมากกว่า แล้วเมื่อมีสิ่งเร้าเข้ามากระตุ้นเซลล์ประสาทจนมีความแรงถึงระดับ threshold level ประตูโซเดียมก็จะเปิดออก เมื่อประตูโซเดียมเปิดออก จะทำให้โซเดียมไอออนจากภายนอกเซลล์ไหลเข้ามาภายในเซลล์ประสาทมากขึ้น ภายในเซลล์ประสาทจึงมีประจุเป็นบวกเมื่อเทียบกับภายนอกเซลล์ โดยปรากฏการณ์นี้มีชื่อเรียกว่า depolarization หลังจากที่ประตูโซเดียมเปิดไปสักพักก็จะปิดลง ขณะที่ประตูโพแทสเซียมก็จะเปิดแทน ทำให้โพแทสเซียมไอออนที่มีอยู่มากในเซลล์เกิดการไหลออกนอกเซลล์มากขึ้น ภายในเซลล์จึงมีค่าความเป็นลบมากขึ้น ระยะนี้เรียกว่า รีโพลาไรเซชัน รีโพลาไรเซชัน เนื่องจากประตูโพแทสเซียมปิดช้ากว่าประตูโซเดียม จึงทำให้เซลล์ประสาทสูญเสียโพแทสเซียมไอออนออกไปมากกว่าปกติ และทำให้ศักย์ไฟฟ้าภายในเซลล์มีค่าเป็นลบมากกว่าในระยะพัก ในระยะนี้เรียกว่า ไฮเปอร์โพลาไรเซชัน โซเดียมโพแทสเซียมปั๊มที่ทำงานอยู่ตลอดเวลา จะปรับความเข้มข้นของไอออนให้เข้าสู่สภาวะสมดุลได้ โดยโซเดียมโพแทสเซียมปั๊มจะทำงานในอัตราส่วน นำโซเดียมไอออนออก 3 และนำโพแทสเซียมไอออนเข้า 2 ในท้ายที่สุด ศักย์ไฟฟ้าเยื่อเซลล์จะกลับเข้าสู่สภาวะพักใหม่อีกครั้ง